คือมันการันตีไม่ได้หรอกว่าการได้ผัวฝรั่งมาแล้วเราจะต้องมาได้แต่มานั่งทำงานนะหรือได้ผัวฝรั่งมาแล้วเราจะได้อยู่บ้านสบายเป็นคุณนายนะ มันก็บอกไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel วันนี้วันเสาร์นะคะ เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือป้าแก้วไปอ่านเจอนะคะ ทั้งใน Facebook และใน TikTok นะคะ ใน Facebook เขาก็จะเขียนว่าประมาณนะคะ ประมาณว่า คนที่อยู่เมืองนอกอ่ะ เขาไม่ปลื้มหรอก เขา ไม่ปลื้มหรอกในการที่คนจะโชว์เพชรโชว์พลอย แต่เขาจะปลื้ม หรือถูกใจ และอิจฉา เมื่อเห็นคนที่โพสต์การปลูก กะเพราสะระแหน่หรืออะไรคือปลูกผักในต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ป้าแก้วก็ไถไปเรื่อยนะคะไถไถไถ TikTok ไปเรื่อย ก็ไปเจออยู่ โปรไฟล์หนึ่งของคุณอะไรไม่รู้ป้าแก้วจำไม่ได้นะคะ คือ เขาก็เอาแคปชั่นเนี้ยไปนะคะแล้วก็เอาไปเขียนว่า ใครจะปลื้มกับโหระพาใบกะเพราก็ช่าง แต่ฉันปลื้มกับเพชรไอการที่ มีเพชรมีพลอยนะคะรวย ก็สามารถที่จะเอาเงินไปซื้อผักซื้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องมานั่งปลูกนะคะ มันก็เป็นสองฝักสองฝ่าย ซึ่ง ในความคิดของป้าแก้วนะคือความสุขใครความสุขมันนะคะ มันไม่ได้ว่าเหมารวมว่าเฮ้ย คนนั้น ร่ำรวยเงินทอง สามารถที่จะ ซื้อเพชรซื้อพลอยแล้วเขาพอใจเขาปลื้มในความสุขของเขา เขาภูมิใจ ในสิ่งที่เขาหามาได้นะคะเขาก็โพสต์ซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมในชีวิตที่เรียบหรู ในชีวิตที่หรูหราในสไตล์ของเขานะคะ อันนั้นก็คือความสุขของเขานะคะ ส่วน อีกคนหนึ่งก็เขาก็โพสต์การเป็นแม่บ้านแม่เรือนการปลูกผักปลูก อะไรก็ตามนะการปลูกผักปลูก หญ้าปลูกดอกไม้อยู่กับดอกไม้เขาก็จะภูมิใจในสิ่งนี้เขาก็จะโพสต์ของเขาลงในโลกโซเชียลในลักษณะที่เขารักและภูมิใจและก็ชอบนะ มันเป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน ถ้าถามว่าใครดีกว่าใครด้อยกว่ามันก็บอกไม่ได้นะคะ เพราะความสุขใครความสุขมัน ส่วนไอ้การที่บอกว่า ไอ้ผู้หญิงที่มาทำงานมาแต่งงานมาอยู่กับผัวอยู่เมืองนอกมาเกาะผัวกินมาแบมือขอเงินใช้ เป็นพวกที่ เขาเรียกอะไรอะพวกขี้เกียจพวก ไม่กระตือรือร้นซึ่ง ในความคิดนี้ป้าแก้วเห็นว่ามันไม่ถูกต้องนะคะบางครอบครัวบางคน สามีเขามีกำลังมากพอนะคะ มีกำลังมากพอที่จะให้เมียเขาอยู่บ้านเฉยๆนะคะ แล้ว เขาไม่อยากให้เมียเขาออกไปลำบากข้างนอกในเมื่อเขาแต่งงานมาแล้วเขาก็อยากจะเลี้ยงดู เมียเขา ให้มีความสุขที่สุดนะคะ ให้มีความสุขมากที่สุดเท่าที่เขาจะมีได้ แล้วทีนี้ ถ้าบอกว่าการนั่งเกาะผัวกินเกิดผัวตายแล้วจะอยู่ลำบากจะใช้ชีวิตลำบากคือมันก็มองได้เป็นสองแง่สองมุมนะคะคือโอเค ถ้าผัว spoil มากผัว support มากผัวไม่ให้ทำอะไรเลยให้อยู่บ้านผัวเลิกงานมาก็จะพาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อนี่คือไปไหนเองไม่เป็นถ้าปราศจากผัวไป แบงค์ไม่เป็นกดเงินไม่ได้ ทำ นิติกรรมธุรกรรมออนไลน์ไม่เป็นเลยมีแต่ผัวจัดการให้หมดอะไรแบบเนี้ย คือถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไม่มีสามีคุณก็จะลำบากตรงนี้นะคะ แล้วดังนั้นแล้วคือถึงคุณไม่ไปทำงานนอกบ้านคุณก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ป้าแก้วคิดว่าสาวๆไทยหลายๆคนที่มาอยู่กับสามีต่างชาตินะคะคือเรามาถึงจุดนี้เราต้องทำเป็นหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นนะคะหรือถ้าใครที่ยังทำไม่เป็นลองให้สามีสอนดูนะคะแล้วพยายามที่ คือไม่ต้องรอสามีหรอกนะคะออกไปนะคะออกไปพยายามออกไป รอบๆบ้านก่อนนะคะแล้วก็ถามสามีว่าเฮ้ยไปนั่งหรือไม่ให้สามีพานะนั่งรถเมล์หรือรถไฟไปจากเนี่ยไปในเมืองหรือไปรอบๆหรือไปยังไงก็ได้ไปในแหล่งช้อปปิ้งหรือแหล่งที่เราสามารถไปหาซื้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะลองดูแล้ววันหลังเราก็พยายามทำเองแรกๆก็จะกลัวๆนะคะหรือถ้าสมมุติว่า ฉันกลัวฉันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณลองครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณจะ ตัดความกลัวไปได้เลยนะคะเชื่อป้าแก้วแล้วอีกข้อความหนึ่งที่บอกว่าการที่พวกที่ทำงานนะคะมาทำงานขัดส้วมทำงานไม่มีความรู้ขัดส้วมมาเป็นแรงงานมาทำความสะอาดมาทำงานเป็นสาวโรงงานอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะเป็นพวกไม่มีความรู้เพราะเป็นพวกผัวไม่เลี้ยงเพราะเป็น พวกที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเองและ ช่วยผัวแชร์ค่าเช่าบ้านหรือแชร์บิลต่างๆต้องหารสองไม่งั้นผัวไม่ให้อยู่ด้วย อันนี้มันก็เป็นอะไรที่
Just so that
ไม่ถูกต้องนะ
you know about it.
คะ คือไอ้การที่เขาทำงาน
Get off if I've got.
ก็ไม่ได้หมายความว่าผัวเขาไม่เลี้ยงนะคะ อ่ะ ป้าแก้วไม่ยกตัวอย่างคนอื่นยกตัวอย่างตัวเองนะคะเมื่อก่อนตอนสามีป้าแก้วทำงานนะคะยังไม่เกษียณป้าแก้วก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะสามีไม่ให้ออกไปไหนนะคะสามีไม่ให้ออกไปไหน สามีให้อยู่บ้านเฉยๆจนสามีเกษียณนะคะสามีเกษียณแล้ว ป้าแก้ว ก็ขอเขาไปทำงานนะคะสามีก็ให้ไป
Oh yeah,
ซึ่งป้าแก้ว คิดว่านะคะไอ้การที่สามีไม่ได้ทำงานแล้วเงินพิเศษเงินอะไรมันก็จะไม่ได้เพิ่มเนาะแล้วจะมาใช้แต่เงินบำนาญอย่างเดียวค่าใช้จ่ายค่าอะไรมันก็ไม่พอไหนจะค่าบ้านค่า บิลต่างๆค่านู่นค่านี่ค่ารถค่า
Yeah,
กินอยู่มันก็คงไม่พอถึงแม้พอ มันก็จะ
she said it's hers.
กระเบียดกระเสียนนะคะ ดังนั้นแล้วป้าแก้วก็เลยอยากจะช่วยสามีในการที่จะออกไปทำงานอย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องเบียดเบียนสามีมากในการที่จะส่งเงินไปให้ลูกเรานะคะถึงแม้จะไม่เยอะแต่มันก็จะเป็นภาระเขามากป้าแก้วก็ดังนั้นป้าแก้วก็เลยไปทำงานนะคะออกไปทำงานเพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของสามีไม่ใช่ว่าสามีไม่เลี้ยงสามีไม่เอาหรืออะไรอย่างนี้นะคะคือหลายๆคนก็จะมีอีกหลายๆเหตุผลแต่ไม่ใช่ว่าสามีจะไม่เอานะคะมันเป็นอะไรที่บางคนเขาก็ภูมิใจในการที่เขา
Where
ได้ทำงานนะคะเพราะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนภาษาได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายจากในหลายๆคนบางคนที่ไม่ทำงานเขาก็พอใจในจุดๆนั้นเขาก็ ดูแลบ้านดูแลลูกนะคะบางคนนะคะ
That mother was trying to
ก็ขับรถไป ช้อปปิ้งไปอะไรไปส่งลูกไปรับลูกไปช้อปปิ้งไปอะไรทำอะไรทุกอย่างเองได้หมดนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสามีแต่สามีก็ support นะคะเพราะสามีไม่ต้องการให้
This time next 2, 3 years.
ออกไป ทำงานนอกบ้าน นะคะมันก็เป็นอะไรที่ถามว่า
Queue,
แบบไหนดีอย่างไงดีผัวบ้านไหนจะเป็น
especially for 3 and 4 bedrooms.
อย่างไงคือ มันการันตีไม่ได้หรอกว่าการได้ผัวฝรั่งมาแล้วเราจะต้องมาได้มานั่งทำงานนะหรือได้ผัวฝรั่งมาแล้วเราจะได้อยู่บ้านสบายเป็นคุณนายนะ มันก็บอกไม่ได้นะคะมันก็แล้วแต่ว่า
I can't tell her over there.
เราจะแต่งงานกับผู้ชายแบบไหนสามีเราอยู่ในลักษณะไหนบางคน นะคะ
What's the difference of travelling
อย่างเพื่อนป้าแก้วนะคะสามี
from Meltham to bloody
เขาเป็นหมอนะคะเขาเป็นหมอ
Then she travels Meltham to
แล้วก็เขาอยากทำงานนะเขาก็มาทำงานโรงงานเหมือนป้าแก้วนะคะ ซึ่งลูกเขาสองคนเขาก็จ้างพี่เลี้ยงนะคะ แต่เขาก็มาทำงานงานแบบ งาน labor นะคะเขาก็ทำเพื่อ ที่จะอย่างน้อยๆก็คือได้ออกมาเปิดหูเปิดตานะคะเขาทำ3 วันต่ออาทิตย์ ได้เปิดหูเปิดตาได้รู้จักคนอื่น ซึ่งไม่ต้องมาหมกมุ่นอยู่แต่บ้านกับลูกกับบ้านกับวนเวียนอยู่แต่อย่างเดิมๆนะคะอันนี้ก็อยู่กับลูกบ้างมาทำงานบ้าง เขามีความสุขในจุดนี้นะคะ แต่ละคนมีความสุขแตกต่างกันออกไป ในแต่ละรูปแบบจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าเฮ้ยชีวิตฉันแบบนี้ฉันมีความสุข ชีวิตแบบนั้นมีความสุขเฮ้ยชีวิต แบบนี้มีความสุขนะคะ คือคนเรามีความสุขอยู่ที่ตัวเราเองที่เราจะสร้างขึ้นมานะคะ ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดของคนอื่น ขึ้นอยู่กับตัวเราเองล้วนๆเลยนะ ความสุขเราสร้างได้ด้วยตัวเราเองเอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวป้าแก้วจะออกไปกิน fish and chips กับสามีในเมืองนะคะ แล้วก็จะเดินดูของเดินดูนู่นดูนี่วันนี้ข้าวสารนะคะข้าวเจ้าข้าวมะลิใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวก็จะไปซื้อมา 10 กิโลนะ ซื้อมาตุนไว้นะคะเอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
And I said,